ฟางเส้นสุดท้ายคือการแพร่ระบาดของโควิด พวกเราคิดว่าเราลำบากแล้วใช่ไหมครับอยู่ในเมือง พี่น้องที่ไม่มีข้าวกิน ต้องส่งลูกส่งหลานเข้ามาทำงานในเมือง พวกเขาได้รับผลกระทบจากโควิด2ระลอกใหญ่ๆพวกเขาไม่สามารถดำรงวิถีชีวิตอยู่ได้แล้วจึงตัดสินใจกลับไปนะครับกลับไปที่บางกลอยบนใจแผ่นดิน ในต้นเดือนในช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมา และถูกกระทำเลวทรามครับ ด้วยการใช้ยุทธการพิทักษ์ป่าต้นน้ำเพชรสนธิกำลังวิธีเดิมๆครับ พยายามผลักดันกดดันให้ชาวบ้านลงมาสร้างข้อกล่าวหา ตีตราไม่รู้กี่ครั้งครับผลิตซ้ำมายาคติผิดๆว่าพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์เป็นพวกทำลายป่า เขาบอกว่าพี่น้องชาติพันธุ์ทำลายป่าครับ เขาบอกว่าพี่น้องชาติพันธุ์เป็นคนต่างด้าวครับ เขาบอกว่าพี่น้องชาติพันธุ์ซ่องสุมกำลังอาวุธปลูกกัญชาเกี่ยวข้องกับยาเสพติด เขาบอกว่าพี่น้องชาติพันธุ์ ไม่มีสิทธิ์ที่จะอยู่ในพื้นที่ตรงนั้นเพราะประกาศเป็นอุทยานแล้วครับ พี่น้องรับได้ไหมครับถ้าพี่น้องเป็นคนคนนั้น วันหนึ่งลูกหลานพี่น้องลุกขึ้นมาต่อสู้ทวงคืนสิทธิ ลูกหลานของพี่น้องถูกอุ้มฆ่ายัดลงถังแดงถ่วงน้ำครับ พี่น้องรับได้ไหมครับ นี่คือสิ่งที่พี่น้องที่ไม่เคยมีปากเสียง ในพื้นที่ป่ากำลังถูกกระทำและมีพื้นที่แบบนี้อย่างน้อยไม่ต่ำกว่า 4,000 ชุมชนที่อยู่ในพื้นที่เขตป่าอนุรักษ์รูปแบบต่างๆภายใต้พรบอุทยานแห่งชาติและพรบสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าพ.ศ. 2562 มรดกบาปของสภานิติบัญญัติแห่งชาติภายใต้การนำของคณะรัฐประหารครับของคณะรักษาความสงบแห่งชาติครับ ไม่มีฝ่ายค้าน เป็นกฎหมายเผด็จการที่กดขี่พี่น้อง รัฐมนตรีวราวุฒิศิลปะอาชาพรรคชาติไทยพัฒนาครับบอกว่าประเด็นนี้ไม่ใช่เรื่องสิทธิมนุษยชน ไม่ใช่เรื่องสิทธิชาติพันธุ์ แต่เป็นเพียงเรื่องของประชาชนไม่มีที่ดินทำกินและกล่าวหาว่าคนแบบพวกผมไปยุยงปลุกปั่นให้ชาวบ้านลุกขึ้นมาต่อสู้ นี่คือสิ่งที่พวกผมกำลังเผชิญนะครับ ผมเป็นหนึ่งในคนที่ถูกฟ้องร้อง ว่ายุยงให้ชาวบ้านบุกรุกพื้นที่ป่า และถูกแจ้งพรบคอมพิวเตอร์ครับจากการลุกขึ้นมาเพื่อต่อสู้เพื่อสิทธิพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์พวกเขาถูกจับกุมถูกหมายจับ30รายครับ จับเข้าคุมขัง22รายโดยไม่ให้พบทนายและญาติครับ เขาไม่ให้ทนายและญาติเข้าพบครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ แม่กับลูกต้องพากกัน พ่อแม่ลูกต้องพากกัน เขาไม่สามารถฝากลูกไว้กับญาติได้เพราะเขาไม่อนุญาตให้ญาติเข้าพบ จึงเป็นหน้าที่ของพม.ต้องรับไปเลี้ยงเด็กบางคน2 วันแล้วยังไม่มีอะไรตกถึงท้องเพราะคิดถึงพ่อคิดถึงแม่เด็กบางคนยังไม่หย่านมกินนมผงไม่ได้นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับพี่น้องร่วมสังคมเราครับ การที่ผมขึ้นมาวันนี้เพื่อที่จะบอกว่า พี่น้องบางกลอยคือตัวอย่างของกลุ่มคนที่ตัวเล็กตัวน้อยที่สุดในสังคม ที่กำลังลุกขึ้นมาต่อสู้กับอำนาจรัฐอภิสิทธิชนเหมือนกับที่พี่น้องคนในเมืองกำลังเผชิญอยู่ตอนนี้ครับ พี่น้องบางกลอยกำลังลุกขึ้นมาต่อสู้กับคนที่ตัวใหญ่ที่สุดในสังคมทั้งที่เขาถูกกดขี่ลดทอนศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์อย่างเลือดเย็นจนกลายเป็นคนที่ตัวเล็กที่สุดในสังคมฉะนั้นวันนี้ผมขอขอบคุณทุกคนมากๆที่ออกมาติด #เซฟบางกลอยช่วยเหลือพวกเราครับ ไม่เคยมีช่วงเวลาไหนตลอด 30-50 ปี ที่พี่น้องชาติพันธุ์เข้าใกล้กับคนในเมืองมากขนาดนี้ ตอนนี้พวกเราอยู่ที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับและจะปักหลักไม่มีกำหนด หลังจากนี้ หวังว่าพวกเราจะได้พบกันนะครับที่ทำเนียบรัฐบาลครับ สุดท้าย สโลแกนของภาคีเซฟบางกลอยเรานะครับ คนต้องเท่ากันชาติพันธุ์ก็คือคนผมขอพี่น้อง พูดประโยคนี้พร้อมกัน3 รอบให้พี่น้องบางกลอยที่กำลังชมไลฟ์สดอยู่ตอนนี้ได้ฟังได้ไหมครับ คนต้องเท่ากัน ชาติพันธุ์ก็คือคน คนต้องเท่ากัน ชาติพันธุ์ก็คือคน คนต้องเท่ากัน ชาติพันธุ์ก็คือคน ตับลือตกมาขอบคุณครับ